โอเคครับสำหรับผม GZT Review นะวันนี้มันมีตีบวก 7 แกเรตเบลนะฮะต่อจาก part ที่แล้วอีกแล้วนะฮะ 1100M ฮะ โคตร epic ฮะ part ล่าสุดเนี่ย โอเคฮะเรามาลุยกันเลยฮะชน แกเรตเบลไปแล้วว่ะ ลืมว่ะ ช่างมัน11ปะช่างมันฮะเรามาชน10ทีแล้วกันฮะ แกเรตเบลมาลุยเลย1ครับ2ครับ3ครับ4เกิดเบลจริง5โอ้ย6ครับ7 8ก็มา อีก2อัน9แล้วก็10แกเรตเบลบวก 7 1000M มีค้างหน่อยบวก 7เฮีย ไม่มาได้ไงวะ เฮ้ยร้อนแล้วนะเว้ย <laughs> โอ้ยโคตรน่าเซ็งฮะ กู้ไปฮะโอ้บวก6มาดิ บวก6มาดิ โอ้บวก3เท่านั้นครับ โอ้โห หัวร้อนอิสเรียวฮะจังหวะนี้ ปีถ้าเช็คหมดตลาดอีก เฮ้ยโอเคท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นจะเป็นการทำคลิปต่อไป ส่วนนี้เราก่อนนะครับผม สวัสดีจ้า เซ็งเอ้ย